สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จากการที่นะครับโค้ชมาซาดะอิชิและทีมงานนะครับสตาฟทีมงาน ได้มีการประชุมกันเมื่อวานนี้ฮะวันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับที่ห้องประชุมชั้น 1 อาคาร FA Thailand นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่า ในวันที่ 8 พฤษภาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่าย 2 โมงจะมีการประกาศรายชื่อ นักเตะทีมชาติไทยนะครับ ทั้ง 23 รายชื่อ ในนัดนะครับที่จะลงสนามนะครับใน International Exhibition Match นะครับ พบกับทีมชาติอินเดียในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ แล้วก็ในแมตช์ที่ 2 นะครับ คือในวันที่ 10 มิถุนายน ทีมชาติไทยจะเดินทางไปเยือนเติร์กเมนิสถานในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับหรือเอเชียนคัพปี 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 2 นะครับ ในวันที่ 10 จะพบกับเติร์กเมนิสถานในเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย นะครับในสนามที่สนามโกเพชรดักสเตเดียมนะครับ โดยทั้งสองนัดนะครับจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32 และ YouTube BG Sport นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการประกาศรายชื่อนะครับ โดยจะเป็นการประกาศรายชื่อ ทางนะครับ เพจ Facebook นะครับ FA Thailand ช้างศึก และก็ YouTube ของช้างศึกนะครับ เราก็ติดตามกันได้ครับวันพรุ่งนี้ประกาศรายชื่อเร็วด้วยนะครับ รอบนี้ ทางการแข่งขันในการแข่งขัน A-Match นะครับพบกับอินเดีย เราแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เราจะเดินทางไปพบกับเติร์กเมนิสถาน แต่ยังไงครับก็มีกระแสข่าวนะครับ หลุดออกมาแล้วครับ นิดๆหน่อยๆว่า นักเตะนะครับที่จะเรียกเข้ามาติดทีมในครั้งนี้ แน่นอนครับ เราต้องรอดูว่าจะมีชื่อของโจนาธานเข็มดีหรือไม่นะครับ จะมีชื่อของ เจ้าแบงค์นะครับสุพนัทเหมือนตา แล้วก็แน่นอนครับทางแพทริกกุตาฟสันก็คงไม่มีชื่อแน่นอนครับ เพราะว่าเขาต้องพักยาว 6-8 เดือนนะ คงหมดสิทธิ์แข่งขันในทีมในนามทีมชาติไทยในช่วงปีนี้ น่าจะเป็นปลายปีหรือต้นปีหน้าครับที่จะเห็นแพทริกใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เราต้องมารอลุ้นว่าจะมีชื่อของเจ้าแบงค์หรือไม่นะครับ แต่ข่าวคราวมาคือแบงค์ต้องพักยาวเนี่ย โอกาสที่จะติดในทีมนี้ก็คงจะยากนะ ส่วนโจนาธานเข็มดีเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งนะครับคิดว่านะ นักเตะทั้ง 3 คนทั้งเจ้าแบงค์โจนาธานแล้วก็แพทริกเนี่ยคงไม่มีรายชื่อนะถ้าผมเดาวันพรุ่งนี้ แต่มีกระแสข่าวหลุดมานะครับว่า เรื่องของเอราวัณกาดิเย่เนี่ยน่าจะมี รายชื่อนะครับในชุดU23 ในการเก็บตัวนะ ในการเก็บตัวนะที่จะเตรียมแข่งขันพร้อมกันนี่แหละครับ พร้อมกันในวันที่ 4 นะครับที่จะ อุ่นเครื่องกับ UAE นะในสนามเดียวกันกับทีมชาติไทยนี่แหละ เราอาจจะได้เห็นเอราวัณในวันที่ 4 แต่อยู่ในชุด U23 นะ หรือนะครับเตรียมเพื่อจะไปแข่งนู่นแหละครับ กีฬาซีเกมนะครับแล้วก็กีฬาชิงแชมป์แห่งชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนนะในช่วงเดือนกรกฎาคมและชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ ในช่วงเดือนกันยายน แล้วก็ซีเกมในช่วงเดือนธันวาคม แต่ผมคิดอย่างนี้นะว่าก็รอดูครับว่าทางต้นสังกัดคือโอลิมปิกลียงเนี่ย เขาจะปล่อยตัวเอราวัณมากี่แมตช์นะครับเพราะว่าไม่ใช่เอแมตช์เลย และเป็นการแข่งขันในรุ่นเยาวชนU23 ด้วย นะครับเพราะว่าตอนนี้เอราวัณกำลังซ้อมอยู่กับทีมชุดใหญ่ และแข่งอยู่ในลีกนะครับสำรองของทางโอลิมปิกลียงอยู่ ตอนนี้ครับสถานการณ์ของโอลิมปิกลียงเนี่ย นักเตะหลายคนอย่างแชคีนะครับก็เตรียมตัวจะย้ายทีมนะครับในช่วงปิดซีซั่นนี้นะแล้วก็ซีซั่นหน้าเนี่ยเอราวัณกาเดอาจจะมีโอกาสนะติดมีรายชื่อในทีมชุดใหญ่เดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เขามีโอกาสนะครับที่จะมีรายชื่อในทีมชาติฝรั่งเศสในรุ่นต่างๆด้วย เราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แต่สำหรับจูดเบลเนี่ย น่าจะไม่มีรายชื่อนะเท่าที่ผมดู ถ้าเรามองภาพรวมแล้วนะครับ การประกาศรายชื่อในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นลักษณะเป็นนักเตะที่เหลืออยู่นะของทีมชาติไทย ยกเว้นนะครับโกอุ้ม ยกเว้นโกอุ้ม ยกเว้นเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ ยกเว้นโจนาธานเข็มดี และน่าจะยกเว้นแพทริกกุตับสันด้วย ที่เหลือนะครับน่าจะติดกันทุกคน แล้วก็อาจจะมีการดึงตัวนักเตะจากไทยลีกขึ้นมาเสริมอีกนะครับ เราก็รอดูครับว่าอิชิเนี่ย จะสามารถสร้างผลงานนะครับ คงเส้นคงวาในการที่จะต่อสู้กับแมตช์สำคัญแมตช์นี้ชี้ชะตากรรมเลยนะ ของทีมชาติไทยชุดใหญ่เราเลยนะ ครับไม่น่าเชื่อครับว่าเราต้องมาลุ้นในแมตช์ที่ต้องเจอทีมในระดับ ไม่ถึงกับสูงนะในระดับล่างของเอเชียคือเติร์กเมนิสถานเนี่ย ถ้าเราแพ้เนี่ยโอกาสเรามีโอกาสตกรอบเลย นะผมก็คิดว่ามันเป็นแมตช์ที่เสี่ยงมาก ในการเสริมทัพที่เราผมดูแล้วนะครับ การเสริมทัพในระดับเกรดอย่างที่ผมพูดเรื่องเกรดฟุตบอลแล้ว เกรดฟุตบอลเราถ้าเราขาดตัวระดับท็อปไปนะก็เหลือแค่พี่เจครับ เหลือสุประโชคสารชาติ นะครับเหลือนิโก้ นะครับที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะได้ลงสนามหรือไม่อย่างเบนเดวิดเนี่ยเจ้ากันธนวัฒน์จะได้ลงหรือไม่ ถ้าสองคนเนี่ยยังเป็นตัวสำรองอีกนะ ก็น่าห่วงใย นะครับ สำหรับทีมชาติไทยไม่ว่าจะดึงธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ หรือจะดึงตัวผู้เล่นอื่นๆขึ้นมาเป็นศูนย์หน้า ผมก็คิดว่ายังไงก็แทนแพทริกไม่ได้ แล้วก็ปีกขวาของเราเนี่ย ถ้าขาดสุพนัทไปแล้วนะครับสุพนันท์บุรีรัตน์ก็น่าจะทดแทนได้ แต่การบิวเกมนะ การเชื่อมเกมแล้วก็แท็กติกในระดับสูงเนี่ย สุพนันเล่นดีก็จริงครับ แต่ในระดับคลาสบอลที่เราจะต้องเอาชนะทีมตะวันออกกลางนะอย่างเติร์กเมนิสถานเนี่ย ค่อนข้างจะยากหน่อยถ้าไม่มีแบงค์แต่ก็ลุ้นนะครับ หวังจะให้สุพนันท์กับนิโก้ทำหน้าที่ ในบริเวณที่แบงค์ยืนอยู่เนี่ยได้ดีแล้วก็แดนรุกเราอาจจะเป็นพึ่งสุประชัยใจเด็ด นะครับ เราก็รอดูว่าจะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนเพราะเราไม่ดึงจูดเบลมา และเรายังนะครับ เอาเอราวัณกาเย่ไปติดU23อีก นะครับผมก็ปวดหัวเหมือนกัน <laughs> ว่าคิดกันยังไงครับ ว่าคิดกันยังไงเอาเอราวัณไปติดU23เนี่ยทั้งที่เราเล็งฟุตบอลโลกปี 2030 และเราจะต้องให้นักเตะที่ อยู่ค้าแข้งในยุโรปควรจะมาคุ้นเคยกับทีมเราให้เร็วที่สุด เพื่อการันตีนะครับการไม่แพ้ตกรอบของเอเชียนคัพเราด้วย นะครับแล้วU23เนี่ยผมไม่รู้ว่าสำคัญยังไงถึงดึงเอราวัณมานะครับไม่รู้สึกอายโอลิมปิกลียงหรอครับที่จะดึงเอราวัณมาเตะซีเกมเนี่ย นะครับไม่ใช่เอแมตช์สักแมตช์เลย เอานักเตะที่เขาขึ้น squad ทีมชุดใหญ่ของเขาแล้วนะครับถึงแม้จะไม่มีรายชื่อในชุดใหญ่แต่เขาขึ้นมาระดับอาชีพทีมสำรองแล้วเนี่ยเซ็นสัญญาอาชีพกับลียงแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะทำหนังสือไปขอมาในลักษณะมาเตะกับทีมเยาวชนเราเนี่ย ลียงจะปล่อยหรือไม่เดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่งนะ ในแมตช์ยิ่งนะครับกรกฎาคมชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน นะครับในทัวร์นาเมนต์บ้านเราเนี่ยเอราวัณจะมาได้หรือไม่ และชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยในระดับเยาวชนเนี่ย เอราวัณเนี่ยเขาเล่นเยาวชนไม่ใช่ บอกว่าอายุน้อยแล้วก็มาเล่นเยาวชนก่อนไม่ใช่ครับเขาเล่นU23แล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วอะตอนนี้เขาขยับขึ้นชุดใหญ่ลียงแล้วก็ยังดันไปดึงเขาลงมาU23อีกเหมือนเราไม่อยากจะได้นักเตะดีๆเข้ามาประจำทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา ผมรู้สึกอับอายกับโอลิมปิกลียงแล้วผมรู้สึกสงสารเอราวัณอย่างยิ่งเลย ว่าตอนนี้เราน่าจะเพิ่มพลังให้น้องเขาหน่อยโดยการให้ติดมีรายชื่อติดทีมชาติชุดใหญ่ให้เขามีโปรไฟล์พอที่จะได้เบียดนะจะได้มีศักดิ์ศรีพอที่จะได้เบียดเป็นมีรายชื่อในชุดใหญ่ของลียงหน่อยไม่ช่วยน้องเขาเลยครับ ลากเขาลงมาU23เนี่ยมันยิ่งไปตอกไปย้ำนะไปให้ตราบาปคำว่าทีมเยาวชนนะเป็นตัวทีมเยาวชนให้กับน้องเขาอีกทั้งที่น้องเขากำลังเบียดอยู่ในทีมระดับอาชีพชุดใหญ่ของลียงตอนนี้นะครับ เอราวัณกาเย่ต้องฝ่าฟันนะครับเพื่อจะติดมีรายชื่อในชุดใหญ่ของลียงอยู่เนี่ยสงสารเอราวัณจริงๆ และผมก็ไม่ make sense เลยกับสิ่งที่สมาคมเราทำตอนนี้นะครับ ผมก็พูดมาเหนื่อยแล้วแหละคงไม่พูดแล้วครับมันซีเรียส มันจะซีเรียสเปล่าๆและอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาผมพูดถ้าผมพูดลึกลงไปแล้วเนี่ยผมสังเกตดูนะ ผมสังเกตดูคอมเมนต์ก็จะมีเพื่อนๆนะครับที่เป็นขาประจำนะครับอย่างคุณรักบอลไทยนะครับ อย่างคุณชัยมงคลนะครับหรือว่าคุณชรัตน์นะครับที่จะเข้าใจว่าผมพูดอะไร แต่ก็เพื่อนบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับบางคนมาฟังใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าผมพูดอะไร บางครั้งก็ตีความผมไปผิดหมดเลย ดังนั้นนะครับผมที่จะคือผมจะพูดในลักษณะที่มันละเอียดลึกๆอ่ะเป็นบางคลิปเท่านั้นครับผมจะไม่พูดทุกคลิปนะครับแต่ในพื้นฐานการพูดให้มันง่ายๆเนี่ย ผมก็จะพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายที่สุด แต่ตอนนี้นะครับเราก็ร่วมกันให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับ อย่างไรก็ช่วยกันให้กำลังใจดูครับว่าวันพรุ่งนี้ใครจะติดทีมชาติของเราบ้าง รายชื่อนะผมไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่าผมประเมินไปให้ท่านฟังหมดแล้วครับว่านักเตะในไทยลีกของเราเนี่ย 70-80% เนี่ยยังไม่สามารถจะสู้กับเอเชียได้ และยังอยู่ในระดับพื้นฐานที่ basic ฟุตบอลเนี่ย ยังไม่สามารถจะเป็นระดับมาตรฐานหรือมืออาชีพได้นะครับ ยังอยู่ในลักษณะที่ลูกๆมันดอน แล้วทีมเรานะครับผมไม่รู้ว่าพี่เจจะแบกได้หรือไม่ในทัวร์นาเมนต์ต่อไปพี่เจจะไหวไหม แล้วก็สุประโชคสารชาตินิโก้เนี่ยคงหนักพอสมควรครับ ส่วนแดนรุกของเราเนี่ยการยิงของศูนย์หน้าเราอย่างสุประชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเราจะทดลองนะอย่างปรเมศนะครับผมก็คิดว่าปรเมศเองยังไม่โปรพอนะ ยังต้องอาศัยระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งอย่างผมเคยบอกว่าปรเมศต้องไปค้าแข้ง ต้องพยายามเบียดไปเล่นในเจลีกหรือไปเล่นในยุโรปให้ได้เหมือนแบงก์ก่อน ถึงจะสามารถนะครับหลุดพ้นแพ้ชั่นขึ้นมาได้เพราะว่าตอนนี้ปรเมศใช้ได้ครับในไทยลีกอะ แต่ถ้าจะไปใช้ไซเติร์กหรือจะไปใช้ไซซาอุเนี่ย ผมคิดว่ายังต้องอีกขั้นหนึ่งนะที่จะสามารถไปได้เก่งครับตอนนี้ยังเป็นเก่งเล็กอยู่ นักเตะเรายังเป็นเก่งเล็กอยู่ในย่านอาเซียนเราอยู่ แต่ถ้าเกิดเราจะเดินทางไปสู่ฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียหรือฟุตบอลคัดเลือกฟุตบอลโลกในครั้งหน้าเนี่ย ผมคิดว่ายังปรับปรุงอีกเยอะครับ ตรงจุดนี้นะครับเราก็รอดูกันไปแต่นะครับภาวนาขอให้เราอย่าพลาด นะครับแม้กระทั่งเรื่องการแข่งขันกับอินเดียในแมตช์แรกเนี่ยถ้าเราพลาดไปเสมอหรือแพ้นะ อันดับเราร่วงเยอะด้วยนะครับเพราะว่าอินเดียเนี่ยอันดับที่127นะต่ำกว่าเราเยอะครับเกือบ30อันดับ ถ้าเราไปพลาดเสมอเราก็ร่วงครับ จุดนี้แหละครับผมก็น่าเป็นห่วงใยนะทีมไทยชุดใหญ่ของเราตอนนี้ น่าห่วงใยมากๆนะครับแล้วผมก็ไม่เข้าใจวิธีคิดเท่าไหร่นะที่จะดึงเอราวัณกาดิเย่ไปเล่นU23เนี่ยเป็นความคิดที่ผมคิดว่าไม่ make sense เลย และผมไม่เห็นว่าฉลาดตรงไหนแล้วผมคิดว่าลียงเนี่ย เขาจะคิดยังไงก็ไม่รู้เขาจะปล่อยมาให้เราได้ขนาดไหนนะ เล่นU23 2 ปีอะนะครับ2024ก็ U23 2025ก็ U23 อีก ทั้งที่เราต้องการตัวผู้เล่นนะมาทดแทน เจ้าแบงค์ในช่วงเจ้าแบงค์บาดเจ็บเราต้องการตัวผู้เล่นที่จะมุ่งหน้าสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 ในเกรดนี้ นะครับและเอราวัณกาดิเย่เนี่ยเซ็นสัญญาอาชีพกับลียงแล้วนะครับขึ้นมาสู่ชุดใหญ่แล้ว นะครับผมก็แปลกใจผมไม่เข้าใจวิธีการคิดเหมือนกันนะ สรุปแล้วนะครับจากข่าวคราวที่ผมรับฟังมาก็น่าจะเป็นจริงได้ประมาณ 80% นะสำหรับรายชื่อวันพรุ่งนี้สรุปก็คือไม่มีรายชื่อของจู๊ดเบลครับ แน่นอนครับแพทริกกุตับสันเราบาดเจ็บนะศูนย์หน้าเราไม่มี ก็อาจจะทดแทนด้วยคนอื่นในไทยลีก แล้วก็ทางด้านปีกขวาเรานะครับสุพนัทเหมือนตาบาดเจ็บ รายชื่อของเอราวัณอาดิเย่ก็คงไม่มี และนะครับที่ผมว่ามันแย่กว่านั้นคือ อาจจะมีรายชื่อของเอราวัณติดU23ด้วย จุดนี้ผมว่าแย่ที่สุดแล้วนะครับแย่ที่สุดแล้วมันหวานอมขมกลืนมากถ้าผมเป็นเอราวัณกาดิเย่นะฮะ ถ้าท่านเข้าใจผมนะผมกำลังจะเล่นกำลังจะเบียดขึ้นชุดใหญ่ของลียงเนี่ยแล้วผมต้องกลับมาเล่นU23ให้ทีมชาติไทยทั้งที่ปีที่แล้วผมก็เล่นมาแล้วเนี่ย และความรู้สึกผมจะแย่ขนาดไหนนะสำหรับเอราวัณเนี่ย และลียงเขาจะปล่อยมาหรือไม่เพราะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ เราก็รอดูอีกครั้งหนึ่ง สรุปแล้วนะครับไม่มีชื่อจู๊ดเบลนะวันพรุ่งนี้แล้วก็เอราวัณจะมีชื่อในU23นะครับน่าจะเป็นเช่นนั้นส่วนทางด้านน้องแบงค์เนี่ยโจนาธานเข็มดีแพทริกกุตับสันคงไม่มีรายชื่อ และคงจะทดแทนด้วยนักเตะที่มาจากไทยลีกครับ
รอยยิ้มน้ำตา หยาดเหงื่อความเหนื่อยล้า กำลังใจ ความทุ่มเท ความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มิวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มิวาย ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัย วันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหว สู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชน ผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.